สวัสดีครับพี่น้อง ครับเช้านี้ก็มากับความสดชื่น เย็นสบายเนาะครับเนาะมื้อนี้พายุหมาฮ้อนหมาฮ้อนหมาฮ้อนก็มาฮอดแล้วเนาะครับมาฮอดเช้านี้เลยครับ อ่า เช้านี้หมาฮ้อนเข้ามาเลยแล้วก็ตกหนักด้วยครับ มาถึงก็ตกหนักเลย เนาะครับ มาฮอดแล้วครับมาฮอด แถวหนองเรือแล้วครับ หมาฮ้อน มาฮอดแถวหนองเรือแล้ว ตกหนัก ตกหนักเช้านี้เนาะครับ หมาฮ้อน ตกแต่เช้าเลย นะครับ ผลดีครับปีนี้ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ อ่าแล้วก็ เป็นนิมิตหมายอันดี ช่วงเช้าวันจันทร์นะครับ ว่าจะออกไป หาตัวเลขมาให้พี่ให้น้อง ก็ไปไสบ่ได้หรอกครับวันนี้ก็สิคำนวณ อ่าเลข อ่าตัวที่สำนักต่างๆอ่าเซียนต่างๆเพิ่นให้มา ล้วนแล้วแต่เป็นตัวเลขที่ อ่าเป็นเลขอันทั้งหมดล่ะครับเป็นเลขอันเลย นะครับ เป็นเลขอันเกือบทั้งหมด ครับ เจ้ามือเพิ่นกะ บ่กล้าสู้บ่กล้ารับคือกันนะครับ รับก็สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องป้องไปกะ ใส่ดุลพินิจ ในการซื้อในการจัดเนาะครับ เออเขาต้องซื้อ อ่าบางบางครั้ง อ่าตัวเลขก็บ่มีไผรู้หรอกครับแต่ว่า อ่าเจ็ดสองแปดห้าอ่าตัวเลขต่างๆ ก็เป็นเลข อ่าเปอร์เซ็นต์ และเป็นตัวเลขที่อันเนาะครับ ก็ เขาก็ซื้อตัวข้างเคียงเอานะครับจัดตัวข้างเคียงเอา หาซื้อหา มา เพื่อว่าโชคดีเป็นของเฮาเนาะครับ มื้อนี้ก็ รู้สึกว่าฟ้าฝน เป็นใจพายุมาฮ้อนมาฮอดพอดี นะครับ สำหรับเช้านี้ น้ำเต็มสระเต็มงานไร่งานนาทั้งหมดแล้วครับ ปูปลาหน้าน้ำนี่ก็พยายามป้องกันบ่ให้มันออกนะครับสำหรับ สวนของอุ๊ต channel นี่ ครับหวังว่าพี่น้องป้องไปคงสิดีใจเนาะครับฟ้าฝนปีนี้ รู้สึกว่าดีมาก วกขึ้นมาหา ตัวเลขของพวกเขาเนาะครับ ตัวเลขต่างๆที่อุ๊ต channel ได้ลง YouTube ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็หาให้ได้นะครับแต่ละสำนักเพิ่นให้มานี่ก็ มากมายเนาะครับมากมายตัวเลข ล้วนแล้วแต่เป็นเป็นตัวที่จะทำโชคทำลาภ ทำเงินทำทองให้พี่ให้น้องทั้งนั้นแหละครับที่เห็นตัวเลข ต่างๆนั่น ก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาเอา เนาะครับ ฝนก็ตกหนักเนาะครับ พายุลูกนี้ บ่แม่นฝนลิ้นธรรมดาพอมาหอดมาถึง ตกหนักเลยเม็ดใหญ่เลยนะครับเป็นน้ำเป็นตอนเป็นน้ำเป็นหนองได้เลย นะครับ ก็ ฝากพี่ฝากน้องรักษาสุขภาพตัวเองนำนะครับ อืม อ่าวันที่หนึ่งกันยายน หกห้า คงจะเป็นวันที่เขารวยอีกมือหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับ บรรดาพี่น้อง ผู้มักแสวงโชคเสี่ยงโชคนำกันเนาะครับ อ่า กะวันที่หนึ่ง อ่าวันหวยออกนี่ก็ ว่าจะไปที่สำนักของอาจารย์ชัยชนะเนาะครับ อาจารย์ชัยชนะนี่เพิ่นก็ให้ตัวเลขปัญหา ให้ อ่า อ่าบุคคลหลายๆไปหาท่านก็ ก็ถึก ถึกกันแทบทุกคนละครับอ่าเลขเพิ่นให้มาเนาะครับวันที่หนึ่งจะไปเพิ่นให้ช่วง อ่าเก้าโมงสิบโมงนะครับ จะไปที่วัดพระอาจารย์ชัยชนะ เพื่อสิไปหาตัวเลขดีๆมาให้พี่ให้น้อง เนาะครับ ก็บ่แน่เนาะครับ โชคดีอาจเป็นของเราของเฮาเนาะครับเนาะ อืม มักเสี่ยงมักจัดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เฮาก็จัดไปนะครับ อ่าได้ตัวดีๆก็เอามา บอกพี่บอกน้องเนาะครับ เข้าไปหันไปนี่ไปสำนักนั่นสำนักนักนี่ เจ็ดแปดห้าหกแปดห้าสี่แปดห้า แปดแปดห้า เนาะครับเลข อ่าห้าสี่สี่ห้าจังสินะครับ สองแปดสองเก้า ล้วนเป็นตัวเด็ดๆทั้งนั้น อ่ากะอันหลายนะครับ อ่า หาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮอดมือบางเทียเจ้ามือเพิ่นอาจสิเปลี่ยนใจก็ได้เนาะครับเนาะ เออ เจ้ามือบาง คนเพิ่นก็สู้กับซนคือกันล่ะ นะครับ เพิ่นก็บ่ย้านเฮาคือกันล่ะเพิ่นก็บ่ย้าน ตัวเลขคือกันล่ะ ก็ฮอดวัน เลาะวันสุดท้ายเฮาก็จังว่ากันอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะ ผู้ใดสิโชคผู้ใดสิมีลาภมีโชคร่ำร่ำรวยรวย สุผู้สุคน เด้อครับเด้อ ฝนตกหนักครับมื้อนี้ ตกหนักบ่มีที่สิ้นสุดละมื้อนี้ มาแต่เช้าเลยฝน ฝนมาแต่เช้า ออกไปไสก็บ่ได้หรอกครับมื้อนี้ อยู่อยู่อยู่บ้านสวนครับมื้อนี้ อุ๊ต channel อยู่บ้านสวน เข้าบ้านสวน นะครับ จะวิเคราะห์เลขต่างๆให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังนะครับ สำหรับมื้อนี้ อยู่บ้านสวน ไปใส่บ้านใดหรอกครับมื้อนี้ เลขตัวใดดีๆก็สิ จัดมาให้พี่ให้น้อง เอาละครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ อ่า ก็ จะบ่เว้าหยังหลายหรอกครับ ก็เน้นให้พี่ให้น้อง อ่าได้หาซื้อได้หา เสี่ยงโชคอ่าตัวใกล้เคียงที่เลขอันตัวใดที่ อ่ามันบ่อันอ่าก็จัดไปเด้อครับเพราะว่าเลขของแต่ละอาจารย์ ก็บ่ได้ให้ตัวเดียว อ่าบางอาจารย์ให้มาตัวเดียว อ่า มันก็อัน บางอาจารย์ให้มาหลายตัวเนาะครับ กับพี่กับน้องก็ จัดไปเนาะครับ อ่าเล่นตัวที่มันบ่อันล่ะครับไอ้ ตัวที่มันอันนี่บางเทีเพิ่นเปลี่ยนใจเอาถึงนาทีสุดท้ายก่อนจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับ อ่าเลขตัวที่บ่อันมันก็มีหลายตัวอยู่มีหลายคู่มีหลายชุดอยู่เนาะครับ อ่าสามตัวจังซี่ สามตัวมันมีทั้งหน้าทั้งหลังมันก็ มันก็มีให้เฮารุ่น มากมายอยู่ ก็ให้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนทุกท่าน อ่าได้พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ อ่าเลขอันบ่ได้เล่นเขาก็เล่นเลขใกล้เคียงนะครับเลขใกล้เคียงมีอีกหลายเลขเด่นๆมีอีกหลายตัวเนาะครับ อ่าบ่ต้อง บ่ต้องไปกังวล อ่าบางเทีมันอาจจะมาชน อ่าเลขที่ เลขที่ใกล้เคียงเลขบ่อันก็ได้ครับ บางทีอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ให้พี่ให้น้องใช้วิจารณญาณ เนาะครับ สำหรับมาฮ้อนมื้อนี้นี่ ตกหนักเลยครับพอมาฮอดนี่ตกหนักเลย อ่าตั้งเข้ามืดอึมครึมมาเทียเดียวก็ ปล่อยฝนลงมาเลย บ่อ่าลองรำทำเพลงอหย่างละ ตกอย่างเดียว เป็นฝนอย่างเดียว อ่าสำหรับ อำเภอหนองเรือตำบลโนนสะอาดเนาะครับ เนี่ย พิกัดคือตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือครับผม เนี่ยตกหนัก ตกหนักมาก นะครับ สำหรับไอ้ มื้อนี้รู้สึกว่า อากาศดีมากครับ น้ำเต็มไร่เต็มนาเนาะครับ พี่น้องป้องปายกะคงจะมีความสุขแหล้วเนาะครับเนาะ ถึงราคาข้าวบ่ดี อ่า มันอาจจะดีก็ได้ปีนี้เนาะครับ มีแนวโน้ม ว่าจะดีอยู่ อ่าให้พี่ให้น้อง อ่า อ่าเสี่ยงโชค บางเที่ยอาจจะโชคดีวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี่ก็ได้เนาะครับเนาะ ตัวใดที่มัน อ่าอันมันหยังเฮากะ อ่าปล่อยมันไปถึงนาทีสุดท้ายเพิ่นอาจจะเปิดก็ได้เนาะครับเนาะ อ่าท่านพิจารณาเอา หวังว่าคงจะ โชคดีกันทั่วหน้าเนาะครับเนาะ อ่า ครับ หวังว่าคงจะโชคดีกันทั่วหน้า ทั่วตากันไป เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ เอ่อผมก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อสำหรับช่องอุ๊ต channel เนาะครับ เอ่อฝาก เอฟ ซี ฝากพี่ฝากน้องฝากสุผู้สุคนที่เข้ามาอ่ากดไลค์กดติดตามกดแชร์ อ่า ให้ในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องอ่าได้มีทางเลือกเนาะครับเนาะได้มีทางเลือกเพื่อว่าอ่าท่านจะได้อ่ามีโชคมีลาภ เฮงๆรวยๆเนาะครับ อ่าขอฝากให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี กด อ่าติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับ อ่าสำหรับมื้อนี้อ่าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ